วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงการตีเลขฝันค่ะ คุณเคยไหมคะ ฝันแล้วอ่ะ แล้วไปซื้อเนี่ย แล้วถูกได้ตามเลขที่คุณฝัน แล้วคุณตีแม่นไหมคะ ตีแม่นถึงขนาดที่ว่าได้ถูกจริงๆนะคะ เคยไหมนี่ถามส้ม Cheng นะคะ ดู ส้ม Cheng เอ้ยนอนแล้วฝันเคยให้เลขเจ้านายไหมเนี่ย ไปเลยดีกว่าไป ไปไกลๆเลยไปอุ้ยไม่ได้เรื่องค่ะ อย่าไปสนใจนะคะ นี่ดีกว่าค่ะ ความฝันนะคะ ความฝันเนี่ยแหละค่ะทำให้ได้โชคยังไงนะคะ มีผู้มาเล่าบอกให้ฟังนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เอามาจากประสบการณ์คนที่เขาถูกรางวัลมาจริงๆค่ะ งวดนี้เลยค่ะ งวดนี้แหละ สิบหกพฤษภาคมเลยเนี่ยค่ะ สองห้าหกสี่เนี่ย แม่ของดีๆอย่างนี้ต้องบอกต่อค่ะ เราต้องเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ ใครถูกเนี่ยต้องจำเลขเอาไว้เลยค่ะ ความฝันเขาก็เล่ายาวๆนะคะ เอางี้ดีกว่า ขอสรุปสั้นๆดีกว่านะจ๊ะ น้องคนนี้เขาเล่าว่าในฝันนะคะ เขาไปวัดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่ง และในตรงนั้นนะคะ ก็มีอยู่ท่าน้ำท่าน้ำหนึ่ง แล้วก็มีผู้คนเนืองแน่นในการมาไหว้พระไหว้อะไรนะคะ แล้วก็ในนั้นนะคะ มีแม่น้ำลำคลองอยู่ใช่ไหมคะ และเขาก็ไปเห็นค่ะ อยู่ดีเห็นอะไร แวบๆแวบๆว่าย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 อยู่แถวตรงจุดนั้นค่ะ เขาก็มองไปแล้วเขาเห็นค่ะ เห็นตัวพญานาคค่ะ โผล่เหนือน้ำนะคะ ซึ่งแต่ละคนไม่มีใครเห็นเลยค่ะ ในฝันนั้นนะคะ เขาเห็นอยู่คนเดียวค่ะ เห็นอยู่คนเดียว แล้วก็บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อ เขาก็บอกบ้าหรือเปล่า ซึ่งในฝันเขาบอกบ้าหรือเปล่านะคะ แต่เขาฝันในนั้นว่าเขาเห็น แล้วบอกผู้คนต่างๆนานาว่าเขาเห็นนะคะ เห็นพญานาคอยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เชื่อ และในความฝันนี่นะคะ แล้วในความฝันนะคะ เขาก็นึกถึงขึ้นมาว่าคือเลขศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ นี่เลยศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ แล้วเมื่อตื่นขึ้นมาเท่านั้นนะคะ โอ้โห ตัวเลขพรั่งพรูออกมาแล้วค่ะ เก้าเจ็ดนะคะ แล้วจะพลาดแหละค่ะ มันก็ต้องกลับสิคะ เป็นเจ็ดเก้าค่ะ พอเจ็ดเก้าเสร็จแล้วนะคะ โอ้ก็เมื่อกี้สามตัวมีใช่ไหมคะ มันก็สั่งศูนย์เก้าเจ็ดแน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วเลขกลับเลยล่ะคะ ก็ต้องศูนย์เจ็ดเก้าอีกนั่นล่ะค่ะ พอรวบรวมตัวเลขแล้วนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดนี่นะคะ แล้วคราวนี้ก็รอลุ้นสิคะ แล้วก็รอไปนะคะ จนถึงวันที่รอคอยมาถึงนะคะ คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาว่า งวด สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ได้ออกมาว่าเลขท้ายสองตัวนะคะ แดงแตนแตน สิบสี่ สิบสี่ค่ะ โถเอ้ยสิบสี่นะคะ น้องคนนี้เขาโถนะคะ แล้วก็บีบหัวใจมากเลยนะคะ ก็เล่นเหลือสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ที่จะลุ้นได้แล้วนะคะก็รู้อยู่เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งมันคืออะไรเท่านั้นล่ะค่ะ แตนแตนแตนเจ็ดเก้า รางวัลที่หนึ่งค่ะรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งคือ แตนแตนเจ็ดเก้าเฮ้ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วทำไปทำมานะคะ น้องแกก็ถูกเจ็ดเก้าจนได้ค่ะ โอ้โห เอา ฝันนี่แม่นๆไปก็ดีอยู่นะคะ ช่วยได้อีกเยอะ เออ แล้วงวดนี้นะคะ ออกเลขท้ายสามตัวด้วยนะคะ ออกเป็นเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ แต่น้องแกเขาไม่ชินกับเลขพวกนี้นะคะ เขาก็พลิกอยู่แค่นั้นนะคะ ก็เลยถูกแค่เจ็ดเก้านะคะ เลขของพญานาคนะคะ ก็มีห้าเก้าและเก้าห้าด้วยนะคะ เพราะเคยได้ยินจากแม่ค้าในตลาด เขาเคยถูกกันกับเลขเก้าห้ามาค่ะ ก็เตรียมตัวไว้นะจ๊ะ งวดต่อไปค่ะ